สวัสดีคุณผู้ทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Rocketbird Hardboiled Chicken part ที่ 4 แล้วนะครับ ก็ part ก่อนครับ เราถูกจับตัวมาโดยไอ้เจ้าดาวดำนะครับ ที่เป็น agent ของทางฝั่งเพนกวินนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานครับ เราถูกนำตัวไปขังรวมกับหน่วยต่อต้านนะครับ ก็คือหน่วยกบฏ ที่ต่อต้านพวกพุสกี้นะครับ ในคุกที่ชื่อว่าบัตนะครับ จนแล้วจนรอดเราหาทางหนีออกมาได้ โดยการอาศัยความช่วยเหลือของพวกหน่วยต่อต้านนะครับ จนมาถึงที่นี่ครับ ภายในช่องแอร์นี้ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ตัวเอกของเราหรือพ่อไก่ฮาร์ดบอยหรือไก่จอห์นวิกนะครับ ยังต้องหาทางหนีต่อไปเรื่อยๆ เพื่อไปนัดเจอกับบัตที่อยู่นอกกำแพงนะครับ ซึ่งจะมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า หรือว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ กับพ่อไก่จอห์นวิกของเรานะครับ อ่ะ ไป ลุย กลิ้งตัวไป กลิ้ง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  อะไรวะ มึงจะไปฉี่กับมึง พูดมาได้ จะขึ้นไปเอากระสุนหน่อย โอเค นี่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  โอเค กระสุนหมดละ โอ้ย ยิงนักเหรอ โอเค เก็บกระสุน กระสุนก็จะหมดละ เดี๋ยว ไงดีวะ เดี๋ยว เอาเป็น อะไรดีวะ ตายยัง ตายละ เดี๋ยว ใช้อันนี้ดีไหมนะ ไม่ work เว้ย นี่ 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 เอาให้ตาย โอเค อ่ะ นี่ไง ต้องหาทางออกไปข้างนอก รับรองว่าเจอตีนเพียบชัวร์ ไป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  ข้างล่างมีปฐมพยาบาลอยู่ ไป กระสุนมีข้างล่าง เดี๋ยวเข้ามาเก็บแล้วกัน ถ้าหากว่าเราขาดกระสุน แม่งเพียบเลย เดี๋ยว โอ๊ย นี่ ไอ้พวกข้างหลังนะคงไม่ต้องสนแล้วล่ะมันคงไม่ตามเรามาหรอก ตรรกะเกมนี้มันแปลกๆเว้ยเฮ้ย ไม่มีการ์ด เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปฆ่ายามพวกนั้นหน่อยสิ โอเค นี่ ใครตายใครตาย โอเคกระสุนหมดพอดี เก็บกระสุนอีก ยามพวกนี้ไม่ drop คีย์การ์ดก็แปลว่าไม่ใช่เสียกระสุนเปล่า ช่างมัน ไปอีกไปอีกว่าจะเจอเร็วๆนะ เราต้องหาทางออกไปข้างนอกก่อนด่วนจีเลย ไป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  รีบเลย นี่ โอเค กระสุนหมดพอดี อะไรวะ เอ้ย โอ้ย อะไรของมึงฮะนี่ ตรงนี้แหละแล้วยิงกราดให้หมดแม็กไปเลย หมดเกลี้ยง นี่ โอเค หมดเก็บของให้หมดแล้วไปกันเลย เดี๋ยวโผล่มานะ ข้างบนข้างบน ข้างบนมันลงมาแน่รู้เลยเอ้ยลบ นี่ กลาดให้หมดแม็กไปเลย เอาให้ตาย ไม่ใส่แตกก็อย่าหยุด ตายยัง หมดเกลี้ยงโอเค ไปไปไป สังหรณ์ใจว่าเดี๋ยวเจอแน่ เมื่อกี้มันล็อกขังไว้ตรงนี้แสบมากเลยพวกเหี้ยเนี่ย เอาไปลงไปข้างล่าง ไปไปไป บ่นไปเรื่อยในเพนกวินตัวนี้ ดูเหมือนจะไม่ชอบเฝ้าท่อระบายน้ำเท่าไหร่นะ โอเค มันไม่พูดอะไรต่อละ ข้างหน้าจะมีพิษ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ๊ะ เราขว้างอันนี้ได้หรือเปล่าวะ ขว้างเข้าไปได้นะ โอเค แล้วก็ ดันมาอย่างนี้ เอาละ ทีนี้ก็หมดประโยชน์ละ ตายซะ โอเค ดัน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  อ๋อ นี่เอง แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ ถ่ายละ ดูเหมือนไอ้สีเขียวนี่ไม่มีอะไรนะ แค่ไฟ กวนประสาท ไป โอ้ย ตกเกลี้ยง มุมผิดไปนิดนึง โอเค ไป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  อะไรวะ โอ้โห บัต แม่งบัตเข้ามาช่วยนี่เอง โอเค ขอบใจนะบัต ไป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 ตามไปตามไป ประวัติอีกละ เหมือนพ่อไก่ของเราจะผ่านอะไรมาเยอะมากเลยนะเนี่ย จนโตขึ้น ไก่เบอร์3เหรอ
Right here and right now, death defeats life, questioning my love for everything around me.
อ๋อโอเค ที่แท้ไอเอเจนต์ดาวดำนั่นน่ะมันเคยอยู่ทีมเดียวกับเรามาก่อน งี้เองเหรอมิน่าทำไมมันถึงได้รอยแผลตรงนั้นมา พระเอกกลับใจได้แต่ว่าจะช่วยเด็กไง โอเคน่าอะไรอะ แล้วก็ให้พันเอาไว้อ๋อ จากดาวดำเปลี่ยนเป็นดาวขาว ภาพปกหัวก็ได้มาอย่างนี้เองเหรอ โอเค มีอะไรพูดอีกไหมบัส ไม่มีนะ โอเคพอสมควรละ หนึ่ง cutscene ก็ตัดหนึ่งคลิปแล้วกันโอเค ก็ คงต้องขออยู่ความสนุกของ Rocketbird Hardboiled Chicken part ที่ 4 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ